นี่ยิ้มมายัง ยิ้มมายัง ยิ้มมายัง อ่า
มาม่าอ่ะใส่ถุงมือก่อนอืม จ๊ะเอ๋ มาน้อยค่ะ
ตัวเองก็ชอบเรียกหมาน้อย <laughs> ผมไม่ได้เป็นหมาสักหน่อยนะลูกเนาะ
ผมเป็นหมาน้อยครับ
อืม อืมผึ้งน้อยวันนี้เป็นผึ้งน้อยใช่ไหมผมเป็นผึ้งน้อยใช่ไหมวันนี้อ๋อ อ๋อ ผมเป็นผึ้งน้อยใช่ไหมลูก อ๋อ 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 มองมองมือถือเลยไม่มองหน้าเราเลย อ๋อเออ สวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับไหนสวัสดีครับแล้วลูก เออสวัสดีครับ ฮะอืม อืม
เอ๋
อืม
เออดิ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  จ๊ะแก่ดูเน่ อันนั้นเน่ มาน้อยนั่นเน่นั่นเน่ เอ๊ มาน้อยนั่นเน่นั่นเน่ มามา
หมาน้อยอีกแล้วเรียกหมาน้อยอีกแล้วแม่นี่แม่นี่ชอบเรียกผมหมาน้อยนี่
อ้อนะนั่นเน่ โอ้พึ่งน้อยเหรอพึ่งน้อยเหรอ
<laughs> เออเออ
โอ้ มีความสุขหลังอาบน้ำ
สดชื่นเลยสดชื่นเลย
ใช่เลยนี่ก็พาไปไหนก็ไปได้
อ่า <laughs> สดชื่นเลยอ๋อ ผมสดชื่นแล้วตอนนี้ ไม่งงแงนี้ เก่งอยู่ เออ กินแล้วนอนแล้วเหลืออย่างเดียวฮะ เออ อะ อะ
เดี๋ยวนะแม่เอาอันนี้ก่อน
อ่ะ กี่เดือนนะสามเดือน
อ่าอย่างเงี้ย
สามเดือน <laughs> รู้มากนี่เด็กเดี๋ยวนี้นะแม่นะ
เร็ว
เร็วนี่พัฒนาการนี่ <laughs> ยิ้ม
เหมือนเด็กเละ
สามเดือนอู้สามเดือนรู้เรื่องหมดแล้วนี่
เนี่ย
เออเออเออ เก่งใหญ่ละเก่งใหญ่ละ อ่า เออเก่งใหญ่ละผมอะ สามเดือนเองรู้เรื่องแล้วเหรอ <laughs> สามเดือนเองรู้เรื่องแล้วเหรอลูกอ่า
ใจเย็นนะ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
ยิ้มอารมณ์ดีเหรอ
เดี๋ยวนะ
อ๋อดูแต่สามเดือนรู้สาจังแล้วนี้ ฮะลูกเออเอออารมณ์ดีแล้ว ฮะ ไปไหนเดียลูกไปไหนเดีย
เล็บหน้าโบมีอะไรไหม
อ๋อ <laughs> เออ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  อ๋อ อ๋อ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 อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยลูกอะไรเอ่ยอ่ะอะไรดังเอ่ยอะไรดังเอ่ย
มันน่ามีเด็กแรกอะ
อะไรเนี่ย <laughs>